อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีมาอีกแล้วนะครับ สิงห์นะครับนี่ สิงผยองนะครับ ก็อาการนะครับเจ้าของบอกว่า น้ำมันขึ้นหม้อน้ำนะครับ ก็ ถ้าอาการนี้นะครับมันก็มีอ่าได้หลายสาเหตุนะครับ อย่างอ่าปะเก็นฝาสูบแตก นะครับ มันก็ขึ้นได้นะครับ มันเป็นน้ำมันโซล่านะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ที่มันดำเนี่ยเพราะว่ามันมีการเผาไหม้จากหัวลูกสูบออกมา เหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะก็ อาจจะว่าฝาสูบ อาจจะแตกหรือว่าอะไรก็อาจจะมีเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะรื้อดูก่อน นะครับพอดีเครื่อง เจ้าของเขารีบใช้งานนะครับ ก็ใจเขาบอกว่าก็กะจะฟิตใหม่หรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ทำไม่ทันนะครับ ตอนนี้เขาต้องการรีบจะใช้งานจริงๆก็เดี๋ยวแก้แค่เฉพาะน้ำดันขึ้นหม้อน้ำอย่างเดียวก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาลอง เปิดฝาสูบดูก่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม
ที่นี่มันอะไรเครื่องที่ส่งเนี่ยหรอ
อืมเราเทิร์นไปแล้ว เป็นไงช่าง สรุปแล้วโอ้โหลองลองแกะวาล์วเวอร์มาล้างดูก่อนดิมันฝาเฝือมันรั่วไงบ้างเฮ้ย มันดูให้ดีนะบางทีขัดดูให้ดีแล้วก็ <coughs> มันมีน้ำอยู่ใน รูฝาสูบเหรอ
อืมพวกไอดีมีพวกไอดีนะสิ มีรอยที่เป็นสนิมเลย
เออมันมาไงวะ
ไปจอดไปตอนจอด
โอ้โห สภาพมันไม่น่าใช้เลยพี่
เออ
อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดูประเก็นนี่ประเก็นไปไหนล่ะ บางทีนะครับก็อาจจะอัดมาไม่แน่นหรือฝาสูบไม่ดีหรือประเก็นเนี่ยประเก็นมันหักเนี่ย เนี่ยปกติไม่แตกงี้นายน้อง
รอยนั่นวะ
โอ้
มันน่าจะบางนะ
ประเก็นมันไม่ใช่ประเก็นดีแต่ประเก็นมันเป็นประเก็นเทียมนั่น อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนประเก็นนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับผมว่าเนี่ยน่าจะมาจากประเก็นฝาสูบแค่ชิ้นเดียวนะครับเพราะว่าเนี่ยรอยมันกรอบเนี่ยนะครับดูนะครับนี่ ปกติมันจะไม่ขาดแบบนี้นะครับ เนี่ยประเก็นเนี่ยมันมีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาประเก็น อ่ามาเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็อัดกาวด้วยนะครับเพราะว่ารุ่นเก่าๆพวกนี้นะครับเน้นเน้นแนะนำเลยนะครับต้องทากาวหน่อยนะครับประเก็นฝาสูบนะครับ เพราะว่า เหล็กมันมัน มันไม่เหมือนเหล็กเครื่องใหม่นะครับเพราะว่าพวกนี้มันมันนานแล้วนะครับมันอาจจะเป็นตามดตาอะไรพวกนี้นะครับเวลาเราทากาวเนี่ยมันจะได้ช่วยได้นะครับอ่า มันจะได้ช่วยได้เวลาไปอุดตามตามงตามดอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ วาล์วนะครับก็นี่นะครับดูนะครับก็สภาพก็ไม่ไม่น่าจะนะครับ ไม่น่าจะอยู่แล้วดูแล้วนะช่างต๋องดูท่าทางเนี่ย จมไหมวาล์วอ่ะ ไม่จมใช่ไหม เดี๋ยวอาจจะวาล์วใหม่เสร็จแล้วก็ปาดบาดได้อะไรเงี้ย ก็นี่นะครับประเก็นนะครับที่ใช้ เป็นซูโม่นะครับนี่ซูโม่ก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เดี๋ยวอัดกาวเลยนะครับตรงนี้นะครับต้องอัดกาวช่วยนะครับ ถ้าไม่อัดกาวเดี๋ยว มีปัญหานะครับ โอ้บ่าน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 ่าจะต้องเอานั้นกวาดหน่อยช่างเอาวาล์วใหม่เลย เอส เอ แปดศูนย์
ขัดไง
อืมเอาวาล์วใหม่เปลี่ยนเลย ก็ฝาดูแล้วก็ยังโอเคนะครับ ยังไม่มีรอยร้าวรอยแตกตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ลองลองก่อน ดูซิว่า มันเป็นที่ว่าเขาอัดมาไม่แน่นหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดฝานะครับนี่อันนี้วาล์วใหม่นะครับนี่ ก็ บดวาล์วให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระเดื่องวาล์วใช่ไหมที่เราเปลี่ยนใหม่อ่ะ อ่าอันนี้กระเดื่องใหม่เพราะว่ากระเดื่องเก่านี่ มันเป็นไงลองดูดิ เนี่ยข้อเสียของมันดูนะครับ แหมดูนะครับ อ่าของเรา ลองดูนะใส่ได้เปล่าแทนกระเดื่องอ่ะ ของมันเลย อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ประกอบเลยนะครับผมอ่าภายในนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าตอนนี้เปลี่ยนลูกหลอกสายพานตัวหนึ่งนะครับเป็นของคูต้าแท้นะครับ อ่ะ เล่งไม่เหรอวะ อ่ะฝาน้ำใหม่อันนึงนะครับ ไม่ ฟังเสียงไม่น่าหลอด เล่นกันหน่อย
เปลี่ยนนี่ไป
นะ
เกียร์แว่นดัน
น้ำก็ยังนิ่งปกติดีนะครับ ช่างเอาเอาไอ้ควงมาถอดออกหน่อย ไป ขันเลยขันเลยเดี๋ยวเล่นไงดูดิมันขึ้นป่ะ ที่ไหนได้น้ำมันไม่มี ค่อยๆนะ อ่ะพอก่อน ก็ไม่ออกเลยมีน้ำมันเครื่องมั้ยนะรถอ่ะ
เติมไปเมื่อกี้เนี่ย
มึงถ่ายมั้งไง
อืมถ่ายทิ้งเลยเก่า
อ๋อเอาไอ้ ปั๊มน้ำมันเครื่องออกดูดิ
เครื่องปั๊ม
เออ อ่ะน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับนี่คือปัญหาของมันนะครับรุ่นนี้นะครับ แล้วแบบนี้นะครับนี่
แห้งแกะเลย
คนไหม โอ้โห โคตรคอน เอาออกมาก่อนเฮ้ย นี่ได้เรื่องไหมน่ะ เปลี่ยนอยู่แล้ว โอ้โห บูท ลองขนที่ขนเยอะไหม
ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห เจริญพรนะพุทธมนต์นะครับอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวถอดฝาข้างไปเลยตีบูทใหม่ งานเข้าแกมึงเห็นไหมเนี่ย
สยองแล้วเริ่มสยอง
เฮ้ยเขาตีบูทไปยังดิรอยตีบูทยัง
ลอยแล้ววะ ใช่ปะ
มีบูทไหม
ไม่อย่างก็มีวะ
ทองเหลืองใช่ไหม
เออไม่อย่างว่า
อ่าโอเคได้ตีออกได้ อ่ะโอเคนะครับอ่าลูกปากรออะไรเนี่ยตีบูทไปแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าเรายังไม่ตีนะครับแต่ถ้าวันถ้ามันเป็นรีแบบนี้นะพูดถึงนะครับมันกินมันจะกินรีข้างหนึ่งนะครับ คราวนี้มันจะหาศูนย์กลางยากนะครับ ที่จะให้เป๊ะเหมือนของเดิมนะครับ แต่ถ้าเขาตีมาแล้วก็โอเคนะครับอันนี้ง่ายหน่อยนะครับเราก็แค่ตีบูทยัดเข้าไปใหม่เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ตีบูทเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นบูททองเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะออกให้ดูนะครับ โอ้ยแน่น นี่นะครับ อัดบูทเข้าไปแล้วอันนี้เป็นเฟืองปั๊มใหม่นะครับ นี่นะครับผิดจากเมื่อกี้เลยนะครับ อืม
เออช่วยจับนี่เลย
อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างต่องเขาประกอบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงที่ว่าปั๊มน้ำมันจะขึ้นดีหรือเปล่านะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสิงห์นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับ อันนี้แก้แค่อาการให้ใช้งานเบื้องต้นนะครับ เอาเอา แม่แม่เกือบเกือบ อ่ะเดี๋ยวปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับนี่ อ่ะเอาถือว่าโอเคนะครับ ปั๊มขึ้นดีนะครับ ก็ <coughs> แต่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็เครื่องไม่ได้ฟิตใหม่นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าแก้ประเก็นฝารั่วนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะได้ step ไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ